สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นิดก็ มาแก้ตัวแล้วกันนะคะ เพราะว่าทำคลิปที่ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนหลังหาย วันนี้ก็เลย มาถ่ายให้ใหม่ วันนี้จะดูแปลกตานิดนึง เพราะว่าปกติจะแต่งหน้าโทนสีชมพูนะคะ วันนี้ก็จะเป็นโทนน้ำตาลนะคะ วันนี้ก็จะมาเริ่มจากจุดที่ หายไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของ ส่วนของผู้หญิงนะคะ ไว้สำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ห้องอบซาวน่านะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีเห็นบางส่วนบ้างแล้ว ทีนี้ ด้านหลังก็คือล็อกเกอร์นะคะ นี่นะคะล็อกเกอร์ ตอนนี้ก็จะมีน้องๆเด็กๆนะคะ กำลัง เล่นน้ำอยู่ สนุกสนานเชียว พูดแล้วก็เขินอะ โลเทคมาก แต่ก็รับปากไว้เลยต้องถ่ายใหม่ เดี๋ยวเราจะไป ที่ ส่วนกลางชั้นบนกันนะคะ เพราะว่าที่เรายังไม่ ที่นิดยังไม่ได้เก็บภาพให้เนี่ยก็ ไม่ใช่ไม่ได้เก็บภาพสิ ทำคลิปหาย ทำคลิปหายก็คือ เป็น ตัวล็อกเกอร์แล้วก็ชั้น8นะคะ ตัวล็อกเกอร์ที่ทางโครงการจะให้ ลูกบ้านทุกห้องนะคะ เป็นล็อกเกอร์ด้านนอก ที่ไว้สำหรับเก็บของ ก็จะ เก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้2ใบเลย ส่วนของนิดเนี่ยก็ มีเก็บทั้งพวกกล่องค่ะ พวกกล่องที่ เราสั่งซื้อมาแล้วเนี่ย มันยังสภาพดีอยู่ไว้ใช้ reuse จะได้ เหมือนรักโลกเนาะ จริงๆแล้วก็ พยายามใช้ความคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ ทีนี้ นิดจะ พาไปดู เอาไปดู อันนี้ไงนี่เอ่ยอ่ะ วันนี้อันนี้ ต้องแอบปิด เลขล็อกเกอร์นี่ละ ตัวล็อกเกอร์นี่คือก็ปลอดภัยนะคะ เพราะว่า ลูกบ้านเนี่ยก็จะไม่ทราบนะคะ ว่า ถ้าเราจะใช้งานนะคะ ก็เปิดไฟตรงนี้นะคะ นี่นะคะล็อกเกอร์ด้านใน เอายังไงดีอะ
สวัสดีค่ะคุณเอ็มเจ
พอดีมีลูกบ้านเดินมา เอางี้ดีกว่า นี่ขอหลบล็อกเกอร์ตัวเองแป๊บหนึ่ง จะหลบยังไงดีอะ หลบยังไงดี แล้วก็แต่ละห้องในลูกบ้านจะไม่ทราบนะคะว่า ดูจุดมงคลไปก่อนแล้วกัน พยายามปิด เรียกล็อกเกอร์ห้องให้อยู่ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าด้านในเนี่ยสามารถที่จะ บรรจุ เก็บของได้แค่ไหน นี่ อาจจะไม่เห็นละ <laughs> นี่นะคะ ที่ จะเป็นล็อกเกอร์ด้านในนะคะ ก็จะเก็บได้เยอะนะคะ จะมีกระเป๋าเดินทาง2ใบนะคะ แล้วก็นี่ก็เอากล่องที่ นี่สิต้องกล่องนี้ นี่จะเอากล่องที่พวกที่ ซื้อพวกสินค้าตาม แอปต่างๆที่เราไม่ใช้แล้ว ที่สภาพยังดีอยู่ก็ ข้างในยังมีนะคะ จะมีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆ2ใบ เผอิญว่าเป็นคนที่ เสื้อผ้าก็ เรียกว่าถนอมเสื้อผ้าดีกว่า อย่างตัวเนี้ย ที่นี่ใส่ จะเห็น ตัวนี้ที่นี่ใส่ นี่นะคะ ตัวนี้ นี่ใส่มานานแล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่า จะ10 กว่าปีแล้วนะคะ ปีไหนจำไม่ได้ ซื้อมานานมาก น่าตั้งแต่เริ่ม ลืมไป เดี๋ยวลืมเห็น ขอเวียงก่อน ขอเวียงก่อน เดี๋ยวจะไม่เห็นนะคะ ก่อนหน้านี้เอากระดาษมาแปะไว้นะ แต่วันนี้ด้วยความรีบ เพราะว่าวันนี้ว่าจะไป ปากคลองตลาดเพื่อที่จะไป เก็บภาพให้ลูกค้า ด้วยก็คือ รีวิวชุดนอนให้ลูกค้า ไม่มั่นใจว่าวันนี้จะทันไหมนะคะถ้าไม่ทันน่าจะต้องไปพรุ่งนี้เช้า นะคะ เดี๋ยวนี้จะพาเดินไปชมรอบๆชั้น 8 นะคะ ชั้น 8 นี่ก็คือจะเข้าได้เฉพาะคนที่ พักอาศัยอยู่ที่ชั้น 8 เท่านั้นนะคะ เดินถอยหลังเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นมุม โซนนั้น นี่ขอย้ำหน่อยเพราะว่าห้องนี้ก็ห้องกำลังปรับปรุงอยู่ อาจจะรู้สึกเกรงใจ ลูกบ้านเดี๋ยวนี้ปิดไฟก่อน ขออนุญาตปิดไฟแป๊บนึง จะพา ไปดู ห้องนี้นะคะ แต่ยังไม่เปิดห้องให้ดู เพราะว่า กำลังพยายาม ดูแลน้องผักบุ้งอยู่ ตอนนี้น้องก็กำลัง สู้อยู่ <laughs> น้องกำลังสู้อยู่นี่ก็จะพยายามเก็บรูปถ่ายทุกวันทุกวันว่าแต่ละวันเนี่ยน้องโตขึ้นมาขนาดไหน อ่ะ ใกล้ถึงห้องนี้ละ ขออนุญาตปิดบ้านเลขที่ก่อน นี่นะคะ อันนี้เป็นห้องของนี้นะคะ เดี๋ยว ถ้าปลูกน้องผักบุ้งสำเร็จได้เมื่อไหร่ จะพาเข้าไปชมนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมหนึ่ง อาจจะ เดินเร็วหน่อยนะคะเพราะช่างใช้เวลา เพราะว่า ต้องรีบทำเวลานิดนึงเพราะว่า <laughs> ติดต่อ ให้อัพคลิปได้แค่15 นาที แล้วตัวเองก็ตัดต่อไม่เป็นด้วย ห้องแต่ละโซนแต่ละไทป์จะไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนไทป์ของนี้เนี่ยจะเป็นห้อง แบบที่เคยเห็นกันก็คือจะเป็น1ห้องนอน 1ห้องนั่งเล่น 1ห้องครัว 1ห้องน้ำก็มีระเบียง นะคะ จะดูแปลกตาไปนิดนึง เพราะปกติจะไม่ค่อยแต่งหน้าโทนนี้ ปกติจะแต่งหน้าโทนชมพู อันนี้ก็เอาแต่งหน้าออกแนว โทนสีนูดๆนิดหนึ่ง เดินเร็วหน่อยเพราะว่ารีบทำเวลา หาคีย์การ์ดก่อน กับคีย์การ์ดนี่เป็นอะไรที่ ลืมประจำ นะคะชั้น8ชั้น8วิวนะคะ วิวโดยรอบ อาจจะเดินเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่านี่จะพาไป ชมที่จอดรถชั้น B2 ด้วย เพราะว่า ตอนเนี้ย จะเหลือเวลาแค่ ประมาณสัก 4 นาทีกว่าๆละ ลมเย็นสบายค่ะ ยิ่งถ้าเป็น ช่วงที่ประมาณ พระอาทิตย์กำลังตกดินถ่ายรูปสวยมาก นี่ก็จะมาถ่ายรูปให้ลูกค้าบ่อยๆนะคะ ขอช้าๆนิดนึง มุมสูงนิดนึง โอเค มาช้าๆนี้ป้ายโครงการของเรานะคะ โครงการธนาแอสทรา สาทร-จันทร์ ท่านใดสนใจติดต่อ inbox สอบถามนิดได้นะคะ นิดเตรียมไว้เซลให้ สะดุดอีกแล้ว สะดุดที่เดิม ทีนี้จะพาไปชั้น V1 นะคะ ชั้น V1 เราเหลือเวลาอีก 3 นาทีกว่าๆเพื่อไปชมชั้น V1 นี่นะคะลิฟต์ของเราก็ จะเป็นลิฟต์แบบ สัมผัสนะคะ ไม่ใช่สัมผัสสิเขาเรียกว่าอะไร ทัชสกรีน ไม่ต้องแตะ เนี่ยค่ะมือแค่นี้ก็ออกแล้ว เดี๋ยวให้ดู นี่เดินไปสุดเดือ แล้วค่อยถอยมา ค่อยๆ พี่ๆค่ะ น้องไม่ได้ตั้งใจให้เห็น ทะเบียนรถนะคะ แต่ว่าอยากจะ present โครงการเราว่าน่าอยู่ขนาดไหน ไม่ต้องกังวลนะคะว่าที่จอดรถ โครงการเราจะไม่พอที่รถเหลือเยอะค่ะ ถึงจะเป็นโครงการ low rise แต่ว่าเรามีที่จอดรถ2ชั้นนะคะ ก็มี ชั้นหนึ่งที่ ให้ชมก่อนคลิปก่อนหน้านี้นะคะตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงนี้ เนี่ยสุดท้ายละ ยังมีที่ว่างอยู่เยอะเลยนะคะแถวนี้ยังที่ว่างอยู่เยอะเลย นะคะ ส่วนอีกฝั่ง นี่ที่ว่างเยอะมาก เพราะว่ามีอยู่คันเดียว นะคะ เดี๋ยวเหลือเวลาอีกนิดหน่อย นี้จะพาไปเทส การใช้ลิฟต์ นะคะว่า ถ้าเราไม่ใช่ ลูกบ้านที่อยู่ชั้นเนี้ย เราจะเข้า ชั้นนั้นได้หรือเปล่า ลิฟต์มาพอดีเลย เห็นไหมเอ่ย เห็นนะคะ นิดไม่ได้อยู่ชั้น4นะคะ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ ใช้ได้เฉพาะชั้น8ใช้ไม่ได้ นี่จะได้เฉพาะชั้น B1 ชั้น1แค่นี้เอง แต่ว่า B1 มันเลยมาละก็เลยไม่ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ว่าระบบความปลอดภัยของเรานี่ก็คือดีเยี่ยม นะคะ สำหรับวันนี้ ก็ ขอลาไปก่อน วันนี้คงไม่ทำให้คลิปหายอีกแล้ว สวัสดีค่ะ